ตึกยาว แห่งโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย อาคารเรียนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ตึกยาวหนึ่งในสัญลักษณ์ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเป็นอาคารเรียนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอาคารจากกรมศิลปากรให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติ และนับเป็นอาคารเรียนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย การเกิดตึกยาวหรือ ตึกหลังยาว ต้องย้อนไปถึงกำเนิดโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยประการแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า มีพระราชดำริให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพหรือขณะนั้นคือพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมารตั้งโรงเรียนสำหรับฝึกสอนนายร้อย นายสิบในกรมทหารมหาดเล็ก กรมพระยาดำรงจึงตรวจดูสถานที่ในพระบรมมหาราชวัง พบว่าพระตำหนักสวนกุหลาบซึ่งเคยใช้เป็นคลังถูกปล่อยปละละเลยไม่เป็นอันใช้ประโยชน์ จึงกราบบังคมทูลขอให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดตั้งโรงเรียนขึ้น ในชื่อโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบก่อนจะขยายจากโรงเรียนสำหรับบ่มเพาะทหารมหาดเล็ก เป็นโรงเรียนสำหรับฝึกหัดข้าราชการด้วย ประการที่สองบรรดาโรงเรียนที่ตั้งขึ้นในพระบรมมหาราชวัง วัตถุประสงค์คือเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ได้เล่าเรียนไปเข้ารับราชการ ทั้งมีหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เข้มข้น เพื่อเป็นพื้นฐานให้พระเจ้าลูกยาเธอไปต่อยอดหรือศึกษาในต่างประเทศต่อไป เนื่องจากรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชประสงค์เร่งสร้างสถานศึกษาเพื่อผลิตทหารและพลเรือนเข้ารับราชการ เป็นกำลังในการปฏิรูปบ้านเมืองต่อไป โดยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ก็เป็นหนึ่งในนั้นเรียกว่าเป็นโรงเรียนตะวันตกแบบ Public School เมื่อมีหม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์บุตรหลานข้าราชการเข้ามาเรียนมากขึ้น ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โรงเรียนจึงขยายออกไปตั้งนอกพระบรมมหาราชวัง แล้วเรียกชื่อเป็น โรงเรียนสวนกุหลาบ มีการโยกย้ายหลายครั้งก่อนมาตั้งอยู่ที่ ตึกแถวหลังยาววัดราชบูรณะ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง กระทรวงธรรมการหรือต่อมาคือกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีหนังสือกราบบังคมทูลรัชกาลที่ห้าทูลขอพระราชทานที่ตรงท้ายวัดราชบูรณะ อันเป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาตามประวัติแต่เดิมของพื้นที่ดังกล่าวทางวัดตั้งใจจะสร้างเป็นตึกแถวไว้เก็บค่าเช่า กระทรวงจึงขอเช่าตึกแถวที่ทางวัดสร้างไว้นั้นเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสวนกุหลาบ โดยวัดเก็บค่าเช่าจากกระทรวง สองพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดสองห้า บาทต่อปี รัชกาลที่ห้าได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตและให้สร้าง ตึกยาว ขึ้นเพื่อดำเนินการสอนโดยทรงมอบให้กรมโยธาธิการเป็นผู้ออกแบบ รูปทรงเป็นสถาปัตยกรรมยุโรปแบบนีโอคลาสสิก ผนังอาคารด้านติดถนนชั้นล่างเป็นแนวหน้าต่างโค้ง ส่วนชั้นบนถอยร่นผนังเข้าไปอยู่หลังแนวซุ้มโค้งที่เป็นทางเดิน ช่องทางเข้าสู่โรงเรียนเป็นหลังคาจั่ว ตกแต่งด้วยปัลลาเดียนโมทีฟ ปัลลาเดียน ตามแบบของวิลล่าที่ออกแบบโดยปาลาดิโอ ผนังด้านในโรงเรียนเป็นแนวทางเดินซุ้มโค้งยาวตลอดทั้งสองชั้น ตึกยาวเมื่อเริ่มแรกสร้างมิได้มีความยาวตามปรากฏในปัจจุบัน ดังขุนวิจิตรมาตราเขียนเล่าไว้ว่า ต่อจากโรงพักไปก็เป็นตึกแถวไปจดถนนพาหุรัดข้ามถนนพาหุรัดไปเป็นตึกแถวราวสักสี่ห้าห้อง ถึงโรงเรียนเพาะช่างซึ่งดูเหมือนจะเพิ่มตั้งใหม่ๆยังเป็นโรงเรียนเล็กอยู่ต่อจากโรงเรียนเพาะช่างเป็นห้องแถวไม้ชั้นเดียวทาสีแดงแดงเรื่อยไปสักเก้าประตูหรือสิบห้องเป็นประตูเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ต่อจากประตูเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบเป็นรั้วอย่างดีเรื่อยไปยาวจนถึงตึกสองชั้นเป็นห้องเรียนไปจดถนนจักรเพชร เมื่อแรกข้าพเจ้าเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบ ตึกห้องเรียนตามถนนตรีเพชรมีไม่กี่ห้อง แล้วจึงค่อยๆต่อให้เป็นรูปเดียวกันเรื่อยมาจนถึงประตูเข้า เมื่อกระทรวงธรรมการขอเช่าที่จากวัดราชบูรณะ ครั้งแรกสร้างจึงมีหลวงราชายาสาทก มักทายกวัดราชบูรณะเป็นผู้ลงนามในใบสัญญาว่าจ้าง และนายเองเลียงหยงเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบ บาท ส่วนรั้วที่ยาวไปจรดถนนจักรเพชร ตามที่ขุนวิจิตรมาตรากล่าวไว้นั้น จากหลักฐานพบว่ารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสะพานพุทธมีการขยายถนนตรีเพชรจึงได้ตัดรั้วโรงเรียนด้านติดถนนออก ปรับส่วนที่เป็นบันไดออกแล้วฉาบปูนให้เรียบ ตึกยาวจึงกลายเป็นกำแพงของโรงเรียนด้านถนนตรีเพชร ส่วนด้านหลังที่เคยหันหน้าเข้าสนาม ก็กลายเป็นด้านหน้าของตึกเรียนแทน ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตึกยาวถูกระเบิดเสียหายเป็นบางส่วนและได้รับการบูรณะใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้กลับสู่สภาพเดิม ปัจจุบันตึกยาวมีความกว้าง สิบเอ็ดจุดสามห้า เมตร ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสามห้า เมตร ตัวอาคารมี สามสิบเจ็ด ห้องชั้นบน สิบเก้า ห้องชั้นล่าง สิบแปด ห้องประตู หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บานหน้าต่าง หนึ่งร้อยหกสิบหก บานบันได สิบสอง แห่งช่องลูกกรงไม้ ห้าสิบสี่ แห่งโดยสมาคมสถาปนิกสยามได้ยกย่องให้ ตึกยาว เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตึกยาวยังปรากฏในเนื้อเพลงของเด็กสวนอีกด้วยเช่นเพลงฟ้าชมพูคู่ใจในท่อนที่ว่า เห็นเรือนเหลืองยาวช่างงามอคราวเด่นดูเหมือนดาวพราวสุขใส เห็นกุหลาบซาบซึ้งซ่านถึงทานฤทัยชมพูคู่ใจฟ้าเอ่ย